สวัสดีครับผมคุโดชิบุนจิครับผม ก็วันนี้ผมจะมาตั้งข้อสันนิษฐานกันนะครับว่า ระหว่างโมริรันกับซาโต้มิวาโกะ ถ้าสองคนนี้ต่อสู้กันแล้วใครจะชนะ ส่วนตัวผมต้องขอบอกเหตุผลก่อนแล้วว่าแต่ละคนเนี่ย มีความเก่งไม่เหมือนกัน มีด้านรายละเอียดไม่เหมือนกันนะครับ มาอย่างรันเลย รันก็ จะเป็นคนที่ทักษะจะรู้สึกว่าดีกว่าซาโต้หน่อย แล้วก็ท่าหลากหลายกว่าเยอะ แต่ว่าเรื่องน้ำหนักคงสู้ซาโต้ไม่ได้ครับผม ส่วนมาคนที่ชื่อว่าซาโต้มิวาโกะนะครับ ก็ เขาก็จะมีน้ำหนัก เพราะว่าเขาอายุมากกว่า เขาอาจจะได้เปรียบรันก็ได้ครับผม และนี่ครับคือข้อสันนิษฐานสั้นๆ ที่จะให้ทุกคนได้รู้นะ งั้นผมเลือกเลยกันว่าใครชนะ คนที่ชนะก็คือสำหรับผมนะ ซาโต้มิวาโกะครับ เพราะว่าเขาแรงเยอะกว่าครับผม ขอบคุณครับ